สวัสดีค่ะ เฮ้สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะชิคกี้พายอยู่ที่กรุงเทพนะคะ เห็นไหมคะข้างหลังชิคกี้พาย ชิคกี้พายได้มาจากงาน ยูทูป เมื่อคืนนี้นะคะเออชิคกี้พายได้สิ่งนี้ค่ะ <laughs> มีหมอนจาก YouTube ด้วยนะคะ โอ้ยนุ่มมากกระเป๋า แล้วก็มีสิ่งของข้างในด้วยนะคะ แต่ก่อนที่ชิคกี้พายจะโชว์สิ่งของที่อยู่ในนี้นะคะ ชิคกี้พายอยากจะให้ทุกคนย้อนวันวานนะคะ ไปกันเลยค่ะ เฮ้สวัสดีค่ะ ชิคกี้พายค่ะ วันนี้นะคะ ชิคกี้พายมีข่าวดีจะบอกนะคะ ชิคกี้พายจะไปกรุงเทพนะคะ เฮ้สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะ ชิคกี้พายมาอยู่ที่สนามบินเชียงใหม่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าสดชื่นมาก ชิคกี้พายอยากให้ทุกคนไปกับชิคกี้พายนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ชิคกี้พายอยู่ที่สนามบินเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวจะไปเช็คอินนะคะ ว้าว ตอนนี้คนไม่เยอะค่ะ ตื่นเต้นมาก จะได้ไปกรุงเทพ อย่าพลาดนะคะ ชิคกี้พายอยากให้ทุกคนไปกับชิคกี้พายค่ะ ว้าวนะคะชิคกี้พายไม่รู้ว่าบางกอกแอร์เวย์สอยู่ตรงไหนนะคะ เดินมาไกลแล้วเหนื่อยมาก อยู่ตรงไหน ว้าว ชิคกี้พายเจอแล้วนี่ค่ะบางกอกแอร์เวย์สนะคะ นี่ค่ะ โอ้ คนต่อแถวเยอะมาก นี่ค่ะบางกอกแอร์เวย์สนะคะ โอเค นี่ค่ะ มาถึงบางกอกแอร์เวย์สแล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เดินไปที่ประตูหมายเลขสามเดินไปขึ้นเครื่องนะคะ นี่ค่ะ ว้าว โอเค ชิคกี้พายตื่นเต้นมาก เมื่อคืนเนี่ยชิคกี้พายไม่ได้หลับเลยค่ะ เพราะว่าตื่นเต้นที่จะได้ขึ้นเครื่องบินไปกรุงเทพ ว้าว คนเยอะมากค่ะนี่ค่ะ ชิคกี้พายต่อไปโอ้โห ใกล้จะถึงคิวชิคกี้พายแล้วค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ ถึงคิวชิคกี้พายแล้ว ชิคกี้พายเข้าไปในเครื่องแล้วนะคะ พนักงานสวยมากค่ะ สวยมาก โอเคตอนนี้นะคะ ชิคกี้พายหาที่นั่งเจอแล้วนะคะ ข้างหน้าต่างนะคะ แล้วเจอกันที่สุวรรณภูมินะคะ
The truth is, I'm not really sure what happened.
If you came to groove, there's no reason to prove.
And now you've got yourself something funky.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ชิคกี้พายถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เดินออกไปค่ะ สวยมากค่ะ เห็นไหมคะ คนเยอะมากวันนี้ตื่นเต้นมาก สาวเหนือเข้ากรุงนะคะ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆแดดออกมาก นี่ค่ะ รู้สึกสั่นๆค่ะ โอ๊ยไม่รู้ว่าจะไปทางไหน นี่ค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า หิวข้าวอ่ะ แล้วก็ปวดฉี่มาก นั่นไงกระเป๋าชิคกี้พาย อังหิวข้าวมาก โอเคตอนนี้นะคะ ชิคกี้พายจะเดินไปต่อรถไฟนะคะ ว้าว นี่ค่ะ คนเยอะมาก airport คนเยอะมากค่ะ ว้าว รอด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ จะไปทางไหนดี เหนื่อยมาก ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายจะซื้อตั๋วไป
พญาไท
นี่แฟนคลับด้วยเจอชิคกี้พาย หนูจะไปพญาไทค่ะ เดี๋ยวซื้อตั๋วก่อนนะคะ คุณลุงว้ายิ้มหน่อย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ชิคกี้พายมาอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าพญาไทแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ชิคกี้พายมาถึง hotel แล้วนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห กว่าจะมาถึงโรงแรมได้นะคะ โอ้ เหนื่อยมาก นี่ค่ะข้างนอก ว้าว นี่ค่ะ ว้าว สวยไหมคะ ตอนนี้ชิคกี้พายขออาบน้ำแล้วก็พักผ่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวห้าโมงเย็นเราจะไปงานนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ชิคกี้พายกำลังจะไปที่งานนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงทะเบียนก่อนใช่ไหมคะ โอ้ my god สวยกว่าในกล้องอีกอ่ะ เฮ้สวัสดีค่ะ ชิคกี้พายค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตัวจริงหล่อมาก ช่องอะไรนะคะ
สวัสดีครับ อยู่กับหมวดแวน
โอเค หวังว่าภายใน
กับ Double Tap และนู่นครับผม
ร้อยเค ของคลับของเรา
Double Tap
เฮ้ย เราเปิดก่อนคนแรก
พี่เฟิร์นร้อยแปดไลฟ์ค่ะ ชิคกี้พายปวดฉี่มาก จะไปฉี่แป๊บหนึ่งนะคะ
มีชิคกี้พาย
ชิคกี้พายค่ะ
ชิคกี้พายครับชิคกี้พายครับ นี่มีโอกาสได้นะฮะนะครับ อีกคนนึงครับ แล้วก็มีแคนดิเดตด้วยนะฮะ
อันนี้เป็นคนปกติหรือเปล่าครับ
เป็นเขาเป็นลูกครึ่งฮะครับเป็นลูกครึ่งครึ่งบกครึ่งน้ำนะผู้รับรางวัล Best Costume และได้สายสะพายจาก YouTube ไปวันนี้ได้แก่ มีเสียงดนตรีไหมฮะปอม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 ชิคกี้พาย มาครับ
ขอเชิญคุณ
คุณนิกเก้นนะครับคุณนิกเก้นครับ
ค่ะ มอบสายสะพายนะคะ
นะฮะ สายสะพายนี้มี channel กินจุนะครับแนะนำให้ทุกท่าน subscribe อ่ะทุกคนครับรบกวนถ่ายภาพ โอเคผมมือให้กับผู้เข้าประกวดทุกท่านด้วยครับ กระทงที่ว่าจะทำให้ทุกท่านนะครับขึ้น
ชิคกี้พายเหนื่อยมากแต่ดีใจมาก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะคะ ตอนนี้นะคะชิคกี้พายออกมาตรงหน้าเรนฮิลค่ะ แล้วมาต่อแท็กซี่ โอ้ยแต่ว่าไม่ว่างเลยสักคันหนึ่งอะค่ะว้าย ร้อนมาก ชิคกี้พายกลับมาถึง hotel แล้ว แค่นี้เป็น hotel ที่ชิคกี้พายมาเลยนะคะ Hello it's me ขอสลบแพรบชิคกี้พายใส่ส้นสูงเป็นเวลานานมาก ชิคกี้พายปวดขามาก คิดถึงชิคกี้พายไหมคะ คิดถึงทุกคนมาก